ทุ่งสังหาร The Killing Fields เป็นชื่อเรียกสถานที่ในประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นจุดที่มีการสังหารหมู่พลเรือนจำนวนมากอย่างโหดเหี้ยม ภายใต้ระบอบการปกครองของเขมรแดง
การนำของ พลพต
ในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หรือคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สำหรับท่านที่เปิดมาเจอเราครั้งแรก ฝากกด subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจ บริบทและสาเหตุที่นำไปสู่ทุ่งสังหารในกัมพูชา เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและมีรากฐานมาจากปัจจัยหลายประการ ทั้งจากประวัติศาสตร์ภายในกัมพูชาเอง ความขัดแย้งในภูมิภาค และอิทธิพลจากมหาอำนาจโลกในยุคสงครามเย็น หนึ่ง บริบททางประวัติศาสตร์และสังคมของกัมพูชา อิทธิพลของฝรั่งเศส กัมพูชาเคยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสมายาวนาน ซึ่งทิ้งมรดกทั้งด้านการศึกษา ระบบราชการ และความไม่เท่าเทียมกันทางสังคมไว้ ความเหลื่อมล้ำทางชนชั้น แม้หลังได้รับเอกราช กัมพูชายังคงมีความเหลื่อมล้ำระหว่างชนชั้นปกครอง ชนชั้นสูงในเมือง กับชนบทที่ยากจนและด้อยโอกาส ซึ่งเป็นบ่อเกิดของความไม่พอใจในหมู่ชาวนา การปกครองของเจ้าสีหนุ ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สมเด็จพระนโรดมสีหนุ ทรงปกครองกัมพูชาโดยนโยบายเป็นกลาง แต่ก็เผชิญกับปัญหาภายใน ทั้งการคอร์รัปชัน และความไม่พอใจจากประชาชนบางส่วน โดยเฉพาะกลุ่มปัญญาชนหัวก้าวหน้า และนักศึกษา ที่ได้รับอิทธิพลจากแนวคิดคอมมิวนิสต์ การกำเนิดของเขมรแดง กลุ่มคอมมิวนิสต์กัมพูชา หรือที่รู้จักกันในชื่อเขมรแดงนั้น ได้ก่อตั้งขึ้นโดยมีแกนนำหลายคน เช่น
พลพต
เอียงซารี นวลเจีย ซึ่งส่วนใหญ่ได้รับการศึกษาในฝรั่งเศส และได้รับอิทธิพลจากแนวคิดลัทธิเหมา ซึ่งเน้นการปฏิวัติโดยชนบท และการปราบปรามชนชั้นศัตรู สอง ผลกระทบจากสงครามเวียดนาม และสงครามเย็น การแทรกแซงของสหรัฐอเมริกา กัมพูชาถูกดึงเข้าสู่ความขัดแย้งในสงครามเวียดนาม โดยสหรัฐอเมริกา และทิ้งระเบิดในพื้นที่ชนบทของกัมพูชาอย่างลับๆ เพื่อตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของเวกกง หรือเส้นทางโฮจิมินห์ การทิ้งระเบิดนี้นำมาซึ่งความเสียหายอย่างมหาศาลต่อชีวิตและทรัพย์สินของชาวกัมพูชาในขณะนั้น และสร้างความเกลียดชังต่อสหรัฐอเมริกา และรัฐบาลกัมพูชาในขณะนั้นด้วย การทำรัฐประหารในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หรือคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม หรือคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นายพลลอนนอลได้ทำรัฐประหารยึดอำนาจจากเจ้าสีหนุ โดยได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งทำให้กัมพูชาเข้าสู่สงครามกลางเมืองเต็มตัว เจ้าสีหนุ ซึ่งถูกโค่นล้มแล้ว ได้หันไปจับมือกับเขมรแดง และได้รับการสนับสนุนจากจีน และเวียดนามเหนือ เพื่อต่อต้านรัฐบาลลอนนอล สิ่งนี้ช่วยให้เขมรแดงได้รับการยอมรับ และมีกำลังพลเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สงครามกลางเมือง การทำรัฐประหาร และสงครามกลางเมืองที่รุนแรงขึ้น สร้างความวุ่นวาย ความอดอยาก และความทุกข์ทรมาน ให้กับประชาชนอย่างแสนสาหัส ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขมรแดงได้รับการสนับสนุนจากประชาชนบางส่วนที่เหนื่อยหน่ายกับสงคราม
การสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นในทุ่งสังหารภายใต้ระบอบเขมรแดง พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ไม่ใช่เพียงการฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมหาศาล แต่ยังเป็นการกระทำอย่างเป็นระบบ มีเป้าหมาย และด้วยวิธีการที่โหดเหี้ยมผิดมนุษย์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อชำระล้างสังคมกัมพูชาให้บริสุทธิ์ตามอุดมการณ์ของพวกเขา หนึ่ง เป้าหมายของการสังหารหมู่ เขมรแดงไม่ได้สังหารผู้คนแบบสุ่ม แต่มีกลุ่มเป้าหมายหลักที่ถูกมองว่าเป็นศัตรูของปฏิวัติ หรือปรปักษ์ภายใน ซึ่งต้องถูกกำจัดออกไปจากสังคมใหม่ที่พวกเขากำลังสร้างขึ้น ผู้ที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลเก่า สาธารณรัฐเขมรของลอนนอลและระบอบกษัตริย์ รวมถึงทหาร ตำรวจ ข้าราชการ พนักงานรัฐ หรือผู้ที่เคยทำงานให้รัฐบาลเดิม หรือมีความภักดีต่อสถาบันกษัตริย์ ปัญญาชนและผู้มีการศึกษา แพทย์ ครู นักเรียน นักศึกษา อาจารย์ วิศวกร หรือผู้ที่พูดภาษาต่างประเทศได้คล่องแคล่ว กลุ่มคนเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคาม เพราะมีความคิดเป็นของตัวเอง และอาจตั้งคำถามต่ออุดมการณ์ของเขมรแดง ผู้ประกอบอาชีพเฉพาะทาง ช่างฝีมือ ศิลปิน นักแสดง นักบวช พระสงฆ์ นักบวชอิสลาม บาทหลวงคริสต์ ชาวต่างชาติและผู้มีเชื้อสายต่างชาติ โดยเฉพาะชาวเวียดนาม ชาวจีน ชาวไทย กัมพูชาเชื้อสายไทย และชนกลุ่มน้อยต่างๆ เช่น จาม ชามส์ ผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหรือแสดงความไม่พอใจ ผู้ที่ถูกสงสัยว่ามีความคิดต่อต้าน กลดา แสดงความอ่อนแอ หรือขโมยอาหารเล็กน้อย ก็อาจถูกลงโทษอย่างรุนแรงถึงแก่ชีวิตได้ สมาชิกเขมรแดงที่ถูกชำระล้างภายใน เมื่อเวลาผ่านไป แม้แต่สมาชิกพรรคของเขมรแดงเองที่ถูกสงสัยว่าไม่ซื่อสัตย์ มีแนวคิดค้าน หรือถูกกล่าวหาว่าเป็นสายเลียบเวียดนาม ก็จะถูกจับกุม สอบสวน และสังหารเช่นกัน สอง กระบวนการนำไปสู่การสังหาร การสังหารหมู่ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน แต่มีขั้นตอนที่โหดเหี้ยมเป็นระบบ การจับกุมและการสอบสวน ผู้ที่ถูกสงสัยจะถูกจับกุมอย่างลับๆ โดยหน่วยงานความมั่นคงของเขมรแดงอย่างสันติบาล พวกเขาจะถูกนำตัวไปยังสวนคุมขัง และสอบสวนทั่วประเทศ ซึ่งมีชื่อเสียงที่สุดคือ S ยี่สิบเอ็ด ตวลสเลงในกรุงพนมเปญ ที่นี่ผู้ต้องสงสัยจะถูกทรมานอย่างโหดเหี้ยมและเป็นระบบเพื่อให้รับสารภาพว่าเป็นศัตรูหรือสายลับ แม้ว่าข้อกล่าวหาจะเป็นเท็จทั้งหมดก็ตาม บันทึกการสารภาพเหล่านี้ถูกเก็บไว้อย่างละเอียด การศึกษาใหม่และการควบคุม ผู้ที่รอดจากการจับกุมหรือการถูกสังหารในช่วงแรก จะถูกส่งไปศึกษาใหม่ในค่ายแรงงานหรือนารวม ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้คนต้องใช้แรงงานอย่างหนักอดอยาก และถูกควบคุมทุกย่างก้าว ความเจ็บป่วยและความขาดแคลนอาหารทำให้ผู้คนล้มตายจำนวนมาก การตัดสินใจสังหารเมื่อการสารภาพถูกบีบบังคับให้เกิดขึ้นแล้ว หรือเมื่อมีคำสั่งจากเบื้องบน ผู้ต้องขังก็จะถูกตัดสินประหารชีวิตทันที โดยคำสั่งที่โด่งดังคือ เพื่อกำจัดวัชพืชต้องถอนรากถอนโคน หมายถึงการสังหารสมาชิกในครอบครัวของผู้ที่ถูกมองว่าเป็นศัตรู รวมถึงเด็กเล็กด้วย เพื่อป้องกันการล้างแค้นในอนาคต
สาม วิธีการสังหารและการจัดการศพ เพื่อประหยัดทรัพยากร โดยเฉพาะกระสุนปืน ซึ่งเป็นของมีค่า เขมรแดงจึงใช้วิธีการสังหารที่ทารุณและไร้มนุษยธรรม การทุบตี เหยื่อส่วนใหญ่จะถูกทุบตีด้วยอุปกรณ์การเกษตร เช่น จอบ พลั่ว หรือท่อนไม้ เพื่อให้เสียชีวิต การแทงและตัดคอ มีการใช้มีดพร้าหรือวัตถุที่มีคม แทงคอหรือตัดคอเหยื่อ การรัดคอหรือแขวนคอ ใช้เชือกหรือลวดรัดคอจนเสียชีวิต การสังหารทารกและเด็กเล็ก เด็กทารกถูกสังหารด้วยการจับศีรษะฟาดกับต้นไม้ หรือโยนลงหลุมศพอย่างไม่ปราณี เพื่อกำจัดเชื้อร้ายที่อาจเติบโตขึ้นมาล้างแค้น การฝังหมู่ ศพของผู้เสียชีวิตจะถูกโยนลงในหลุมศพขนาดใหญ่ที่ถูกขุดขึ้นมาจำนวนมากในพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศ ซึ่งกลายเป็นที่มาของชื่อ ทุ่งสังหาร บางครั้งมีการเทสารเคมีลงไปในหลุมศพ เพื่อเร่งการย่อยสลายของศพ และเพื่อกำจัดกลิ่น สี่. ตัวอย่างของทุ่งสังหารที่มีชื่อเสียง อนุสรณ์สถานเจืองแอ็ก เจืองแอ็ก Genocidal Center เป็นหนึ่งในทุ่งสังหารที่มีชื่อเสียงและใหญ่ที่สุด อยู่ห่างจากกรุงพนมเปญประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร ที่นี่พบหลุมศพหมู่มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หลุม และโครงกระดูกนับหมื่นชิ้น ปัจจุบันได้กลายเป็นอนุสรณ์สถานและพิพิธภัณฑ์เพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิต โดยมีเจดีย์บรรจุกะโหลกศีรษะของผู้เสียชีวิตนับพันชิ้นเป็นสัญลักษณ์ การสังหารหมู่ในทุ่งสังหารเป็นโศกนาฏกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความสุดโต่งของอุดมการณ์และความโหดร้ายของมนุษย์ที่สามารถเกิดขึ้นได้เมื่ออำนาจเบ็ดเสร็จ ตกอยู่ในมือของผู้ที่เชื่อมั่นในแนวคิดที่ผิดเพี้ยน เหตุการณ์นี้ยังคงเป็นบาดแผลลึกในใจของชาวกัมพูชา และเป็นบทเรียนสำคัญของประวัติศาสตร์โลก ถึงความสำคัญของการปกป้องสิทธิมนุษยชนและการต่อต้านการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
ทุ่งสังหารที่มีชื่อเสียงที่สุด และเป็นสัญลักษณ์ของโศกนาฏกรรมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในกัมพูชา คืออนุสรณ์สถานเจืองเอ็ก ทุ่งสังหารเจืองเอ็กโชเอ็งเอ็ก Genocidal Center อนุสรณ์สถานเจืองเอ็กโชเอ็งเอ็ก Genocidal Center ที่ตั้งตั้งอยู่ห่างจากกรุงพนมเปญไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร ความสำคัญเจืองเอ็กเป็นหนึ่งในทุ่งสังหารขนาดใหญ่ที่สุด และเป็นที่รู้จักมากที่สุดจากจำนวนหลุมศพหมู่ที่ถูกค้นพบจำนวนมาก หลังจากการล่มสลายของระบอบเขมรแดง ประวัติในช่วงการปกครองของเขมรแดง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เจืองเอ็กถูกใช้เป็นสถานที่ประหารชีวิตผู้ต้องขัง ที่ถูกส่งมาจากคุกตวลสเลงในกรุงพนมเปญและจากศูนย์คุมขังอื่นๆทั่วประเทศ ผู้คนนับหมื่นถูกนำมาสังหารที่นี่อย่างโหดเหี้ยม โดยส่วนใหญ่จะถูกทุบตีด้วยวัตถุแข็งเพื่อประหยัดกระสุนปืน สิ่งที่พบเมื่อกองทัพเวียดนามบุกเข้ากัมพูชาและค้นพบเจืองเอ็กในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พวกเขาพบหลุมศพหมู่มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หลุม และโครงกระดูกของเหยื่อกว่า แปดพัน ชิ้นถูกขุดพบในภายหลัง นอกจากนี้ยังเป็นชิ้นส่วนเสื้อผ้ากระดูกและฟันของมนุษย์ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณ อนุสรณ์สถานปัจจุบัน ปัจจุบันเจืองเอ็กได้รับการปรับปรุงให้เป็นอนุสรณ์สถานเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ที่นี่มีเจดีย์แก้วสูงหลายชั้นที่บรรจุกะโหลกศีรษะของเหยื่อกว่า ห้าพัน ชิ้นที่ถูกขุดพบ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงความโหดร้ายที่เคยเกิดขึ้น นอกจากนี้ยังมีป้ายข้อมูลและเส้นทางเดินชมที่บอกเล่าเรื่องราวของเหตุการณ์ต่างๆ รวมถึงต้นไม้สังหารที่เชื่อกันว่าใช้ในการฟาดศีรษะทารก เจืองเอ็กจึงไม่เพียงเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการรำลึกถึงเหยื่อผู้บริสุทธิ์ และเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของการปกป้องสิทธิมนุษยชน เพื่อไม่ให้โศกนาฏกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกในอนาคต ฝากกด Subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ